วันนี้จะเป็นเมนูหมูปิ้งกับไข่ปิ้งนะคะ เป็นเมนูรังสรรค์ของเชฟกระทะดำค่ะ ก่อนอื่นเราจะทำการตำพริกไทยดำนะคะ รากผักชี แล้วก็กระเทียมค่ะ นำทุกอย่างมาใส่ครกนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ เมื่อตำละเอียดเข้ากันแล้ว จากนั้นเราจะเตรียมถ้วยผสมนะคะ ในถ้วยผสมเราก็จะเริ่มใส่เกลือสองช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อใส่เกลือสองช้อนโต๊ะแล้วนะคะ เราจะตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บเราใช้สองช้อนโต๊ะ สูตรนี้เราจะทำทั้งสองอย่างนะคะ ทั้งหมักหมูแล้วก็หมักไก่ค่ะ เนื้อหมูกับเนื้อไก่เราจะใช้อย่างละครึ่งกิโลนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยน้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะเท่ากันค่ะ สูตรนี้ไม่น่าจะทำยากนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำตามสูตรที่เราบอกไว้ตามนี้เลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการคนให้น้ำตาลละลายเข้ากันก่อนนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายเข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการใส่กะทิค่ะ เราจะใช้หัวกะทิหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ทำการคนหัวกะทิให้เข้ากันค่ะ และขั้นตอนนี้นะคะ เราได้ทำการใส่ผงกะหรี่ไปหนึ่งช้อนค่ะ เราลืมกดถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เราจะให้ดูค่ะว่าเราใช้ผงกะหรี่ยี่ห้อไหน อันนี้นะคะ ผงกะหรี่ที่เราใช้ เมื่อใส่ผงกะหรี่ไปแล้ว เราจะทำการคนเครื่องให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเครื่องที่เราโขลกไว้นะคะ นำมาใส่ในชามผสมค่ะ ทำการคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะไปทำการหมักเนื้อหมูที่เราเตรียมไว้นะคะ เนื้อหมูครึ่งกิโลเราจะใช้เป็นสะโพกติดมันค่ะ ทำการใส่ไปแปดช้อนค่ะ สองสูตรนี้เราจะทำเท่าๆกันนะคะ เมื่อครบหมูแปดช้อนแล้วเราจะทำการคลุกเคล้าค่ะ แล้วก็พักน้องไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะหันไปทำการหมักไก่ค่ะ เราจะทำเหมือนกันเลยค่ะ เอาซอสที่เหลือนะคะ เทใส่ไปในชามไก่เลยค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะทำการทิ้งน้องไว้นะคะ ในตู้เย็นประมาณสามชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพักน้องไว้ก่อน เมื่อพักน้องเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำการเสียบค่ะ เพื่อนๆก็ทำการเสียบได้ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนหมูเนี่ยเราจะเสียบเอามันสลับกับตัวเนื้อค่ะ น้องจะได้ไม่แข็งจนเกินไปอะค่ะ ไก่ก็ทำด้วยวิธีเดียวกันนะคะ เมื่อเสียบครบแล้วเนี่ย เราจะไปดูถ่านค่ะ จริงๆถ่านอะ เราทำการเผาไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วนะคะ เผาให้ถ่านสุกดีทั่วกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำน้องขึ้นย่างนะคะ ย่างไปสักพักหนึ่งอะค่ะ ถ้าน้องแห้งอะค่ะ เรา เราจะเอาน้ำหมักที่เราเตรียมไว้อะค่ะ มันเหลือจากการผสมแล้วอะค่ะ มาทำการทาที่ตัวน้องนะคะ ในการทาค่ะ แฟนเราจะใช้ใบตองฉีกนะคะ มาทำการมัดค่ะ แล้วก็ไปแต้มน้ำหมักที่เราเหลือไว้ มาทำการทาทั้งสองด้านค่ะ ปิ้งไปทาไปนะคะ การปิ้งมันก็ไม่ยากค่ะ แต่ต้องเป็นคนใจเย็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าต้องรู้จักว่ากบถ่านเกลี่ยถ่านนะคะ เนื้อหมูจะได้สุกพอดีหน้าตาน่าทานค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นไงคะหน้าตาน่าทานไหมคะ หมูปิ้งกับไก่ปิ้งของเรา ยิ่งได้ทานกับส้มตำนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ